รื่องปรุงเลยค่ะ แค่เยอะๆพอนะคะไม่เอาแหลกมากค่ะ มะยมนี่เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกแห้ง3 เม็ดพอค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ตักหมดครกนะคะ ใส่มะยมลงไปเลยค่ะทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะมะยมเก็บมาจากต้นที่หน้าบ้าน ใส่มะยมลงไปเลยค่ะทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะมะยมเก็บมาจากต้นที่หน้าบ้าน แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ตักหมดครกนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาตำมะยมกันค่ะ ตำมะยมเปรี้ยวๆค่ะ ช่วงบ่ายๆเนาะอากาศก็จะร้อนๆตาก็ลืมไม่ขึ้นเนาะแก้ง่วงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ตำมะยมเนาะน้ำลายแตกเลยจ้ะเพื่อนๆเอาเลยค่ะจะกินค่ะ ตาแจ้งเลยเลยค่ะตาแจ้งเลยแหละ นี่ค่ะ ตำมะยมเนาะน้ำลายแตกเลยจ้ะเพื่อนๆเอาเลยค่ะจะกินค่ะ ตาแจ้งเลยเลยค่ะตาแจ้งเลยแหละ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ตักหมดครกนะคะ กระเทียมลงไปเลยค่ะตามเลยเกรๆเลยค่ะ เกรงเกรงไปเลยค่ะโอ้ย น้ำลายแตกครับพี่ น้ำลายแตกน้ำลายแตก กระเทียมลงไปเลยค่ะตามเลยเกรงๆเลยค่ะ เฮ้ย น้ำตาลทรายค่ะ ใส่สักนิดนึง แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ตักหมดครกนะคะ เห็นจักทีไม่เคยเห็นเขาติดลูกเพิ่งติดลูกค่ะ จะมีอยู่2ต้นต้นหนึ่งเป็นมะยมหวานเนาะถึงจะฝาดไม่อร่อย กรีงกรีงโขกเลยค่ะโขกไปเลย มะยมนี่เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกแห้ง3เม็ดพอค่ะ กระเทียมลงไปเลยค่ะตำเลยเกรงๆเลยค่ะ นะคะเราตำแค่ ถ้วยเดียวพอเนาะไว้กินจิ้มด้วยค่ะ ไว้กินจิ้มพริกเกลือด้วย เฮ้ย น้ำตาลทรายค่ะ ใส่สักนิดนึง หอมน้ำปลาร้ามาก ขอชิมสักคำก่อนนะคะ แซ่บค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เปรี้ยวปากเลยค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะ เฮ้ย น้ำตาลทรายค่ะ ใส่สักนิดนึง ใส่มะยมลงไปเลยค่ะทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะมะยมเก็บมาจากต้นที่นาบ้าน ใส่มะยมลงไปเลยค่ะทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะมะยมเก็บมาจากต้นที่นาบ้าน พอโขลกเขาแหลกดีเราก็ใส่ พอโขลกเขาแหลกดีเราก็ใส่ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ตักหมดครกนะคะ พอโขลกเขาแหลกดีเราก็ใส่ มะยมลงไปเลยค่ะทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะมะยมเก็บมาจากต้นที่นาบ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เปรี้ยวปากเลยค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะ เห็นสักทีไม่เคยเห็นเขาติดลูกเพิ่งติดลูกค่ะ จะมีอยู่สองต้นต้นหนึ่งเป็นมะยมหวานเนาะซึ่งจะฝาดไม่อร่อยกรีกรีโขกเลยค่ะโขกไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เปรี้ยวปากเลยค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะ หอมน้ำปลาร้ามาก ขอชิมสักคำก่อนนะคะ แซ่บค่ะ นี่ค่ะ ตำมะยมเนาะน้ำลายแตกเลยจ้ะเพื่อนๆเอาเลยค่ะจะกินค่ะ ตาแจ้งเลยเลยค่ะตาแจ้งเลยแหละเห็นสักทีไม่เคยเห็นเขาติดลูกเพิ่งติดลูกค่ะ จะมีอยู่สองต้นต้นหนึ่งเป็นมะยมหวานเนาะซึ่งจะฝาดไม่อร่อยกรีกรีโขกเลยค่ะโขกไปเลย เป็นยังไงบ้างเนาะชิมก่อนด้วยค่ะ กระเทียมลงไปเลยค่ะตามเลยเกรงเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เปรี้ยวปากเลยค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะ กระเทียมลงไปเลยค่ะตามเลยเกรงเลยค่ะ ไปปีนมาเมื่อเช้านี้ไปเก็บมาเมื่อเช้านี้ค่ะ สูงมากๆเลย เพิ่งเห็นนะคะเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกค่ะมะยมไม่เคยพอได้เคี่ยวค่ะ น้ำลายแตกเลยค่ะยังไม่ทันได้กินเลย ปรุงเครื่อง ผงนัวจ้าใส่ไปเลย มะยมนี่เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกแห้ง3 เม็ดพอค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ตักหมดครกนะคะ มะยมนี่เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกแห้ง3 เม็ดพอค่ะ นะคะเราตำแค่ ถ้วยเดียวพอเนาะไว้กินจิ้มด้วยค่ะ ไว้กินจิ้มพริกเกลือด้วย แล้วค่ะ เราก็จะตำให้หมด พอโขลกเขาแหลกดีเราก็ใส่ เห็นจักทีไม่เคยเห็นเขาติดลูกเพิ่งติดลูกค่ะ จะมีอยู่สองต้นต้นหนึ่งเป็นมะยมหวานเนาะถึงจะฝาดไม่อร่อย กรีกรีโขลกเลยค่ะโขลกไปเลย พอโขลกเขาแหลกดีเราก็ใส่ น้ำลายไหลค่ะ